สวัสดีครับ Teacher Pete เองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูในข้อสอบกลางภาค ปลายภาคเรื่องสมการกำลังสอง สำหรับเอกสารประกอบการเรียนนั้นนะครับ น้องๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับมาดูข้อที่1นะ จงแก้สมการ x กำลังสองเท่ากับ0เท่ากับข้อใด อันนี้เนี่ย x เป็นเท่าไหร่เอ่ยที่จะทำให้ได้0นั่นก็คือ x เท่ากับ0นั่นเอง ข้อนี้ตอบข้อที่1ไปเลย นะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่2นะ จงแก้สมการ x กำลังสองบวก64เท่ากับข้อใด นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราย้ายข้าง64จากบวกให้เราย้ายไปลบนะ แล้วทีนี้มาดูนะครับ เลขอะไรเอ่ยกำลังสอง ได้ลบ64ยกตัวอย่างเช่นข้อที่1นะครับมาแทนค่านะลบ8ทั้งหมดกำลังสอง กำลังสองจะลบจะหายไปนะครับจะเหลือเป็น64นั่นเอง จะเห็นว่าแม้แต่จะเป็นลบกำลังสองลบก็ไม่มี ดังนั้นนะครับ ตัวเลขที่ยกกำลังสองแล้วติดลบไม่มีตอบข้อที่4อย่างนี้นะครับจำไว้นะ x กำลังสองเนี่ยไม่มี ทาง ติดลบ ได้เลย นะครับถ้าเป็นจำนวนจริงนะแต่ถ้าเป็นจำนวนจินตภาพก็จะได้แต่เรายังไม่เคยเรียนนะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่3นะครับจงแก้สมการ ที่โจทย์ให้มานะจับเท่ากับ0เรียบร้อยแล้วเท่ากับข้อใด ทีนี้นะครับถ้าโจทย์เนี่ยจับเท่ากับ0มาให้แล้วเนี่ย ให้เราตอบเครื่องหมายตรงข้าม กับในวงเล็บนะเวลาตอบก็ตอบ y เท่ากับบวก9ใช่ไหมครับก็เป็นลบ9อีกตัวหนึ่งนะครับ y ไม่มีเพื่อนให้เราตอบเป็น0นั่นเอง ข้อนี้นะครับตอบ2คำตอบนะตอบข้อที่4เอาในวงเล็บเนี่ยมาใส่เครื่องหมายตรงข้ามถ้าไม่มีเพื่อนให้ใส่0ตรงนี้ นะครับ แต่ฝั่งขวามือเนี่ยต้องเท่ากับ0เสมอนะทีนี้นะครับเรามาต่อข้อที่4กันเลยนะ จงแก้สมการ a ลบ3ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ0อย่างที่บอกนะครับให้เราตอบตัวเลข เครื่องหมายตรงข้าม กับในวงเล็บนะครับข้อนี้นะครับมีวงเล็บเดียวนะก็ตอบเลข3อย่างเดียวไปเลยตอบข้อที่2นะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่5นะจงแก้สมการเหมือนเดิมเลยนะครับให้เราตอบตัวเลข ที่มีเครื่องหมายตรงข้ามกับในวงเล็บนั่นก็คือเลข5แล้วก็เลข6นั่นเองข้อนี้นะครับตอบข้อที่4เลยนะครับทีนี้นะครับเรามาต่อกันข้อที่6กันเลยนะครับค่า x จากสมการ57 x วงเล็บ22ลบ x ตรงกับข้อใดนะครับตรงนี้นะเราเนี่ยจะต้องย้ายข้างให้อยู่ข้างเดียวกันก่อน แล้วก็ต้องแยกตัวประกอบเพราะว่า x กับ x เนี่ย จะคูณกันแล้วจะได้ x กำลังสอง นะครับในการแก้สมการดีกรี2ขึ้นไปเนี่ยนะครับจะต้องย้ายอยู่ข้างเดียวกันแล้วจับฝั่งนี้เท่ากับ0นะเขียนเพิ่มนะครับ ในการแก้ สมการ ดีกรี มากกว่า2จะต้อง ย้าย มาอยู่ ข้าง เดียวกัน แล้ว จับ ฝั่งหนึ่ง เท่ากับ0แล้ว แยก ตัวประกอบนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดีกรีกำลัง1เป็น x ธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับเราก็ย้ายอยู่คนละข้างกันได้เลยนะ ทีนี้มาดูข้อที่6นะครับ57เท่ากับเอา x เนี่ยคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บนะกลายเป็น 22x ลบ x คูณ x กลายเป็น x กำลัง2นี้ ทีนี้ x กำลัง2เนี่ยติดลบอยู่ให้เราย้ายไปฝั่งซ้ายมือ ให้ x กำลัง2เนี่ย เป็นบวกนะครับเดี๋ยวเขียนเพิ่มนะวงเล็บ ต้อง ให้ ดีกรี สูงสุด เป็น บวกเสมอ นะครับ 22x บวกอยู่ให้เราย้ายข้างไปลบ แล้วก็57อยู่ที่เดิมไม่มีเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายบวกจำไว้นะครับจับเท่ากับ0จากนั้นนะครับให้เราแยกตัวประกอบมา2วงเล็บนะ ข้างหน้าคูณกัน x กำลัง2ก็เป็น x กับ x ข้างหลังคูณกันได้57นะครับลองไปตั้งหารสั้นดูดีว่า57เนี่ยเกิดจากอะไรคูณกัน57เอาแม่3หารแล้วกันนะ3 1 3เหลือเศษ2 3 9 27หมดแล้วนะครับ57เกิดจาก3คูณ19เพราะ19เป็นจำนวนเฉพาะแยกตัวประกอบต่อไม่ได้แล้วนะ ดังนั้นนะครับตรงนี้ก็ใส่เป็น3กับ19เครื่องหมายตรงกลางตามตัวที่มากและเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้บวก ดังนั้นนะครับจับเท่ากับ0และ x ตอบเครื่องหมายตรงข้ามกับในวงเล็บนะก็ตอบ3กับ19ข้อนี้นะครับก็ตอบได้เลยนะตอบข้อที่1นะครับ ต่อมานะครับมาดูข้อที่7เลยนะครับค่า x จากสมการ x ลบ2 x บวก1เท่ากับ4ตรงกับข้อใดนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราต้องย้ายข้างแล้วจับฝั่งหนึ่งเท่ากับ0ก่อน เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นดีกรีกำลังสองนะ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นเลข4นะครับให้เราย้ายอยู่ข้างเดียวให้หมดเลยนะทีนี้นะครับเอาหน้าคูณหน้านะครับตรงนี้จะกลายเป็น x กำลัง2หน้าคูณหลังกลายเป็นบวก x หลังคูณหน้าลบ 2x หลังคูณหลังลบ2คูณ1ติดลบ2 4เนี่ยอยู่ฝั่งขวาอยู่ให้เราย้ายมาฝั่งซ้ายแล้วจับเท่ากับ0นี้ ตรงนี้นะครับรวมกันนะครับกลายเป็นลบ x แล้วก็รวมกันเป็นลบ6จับเท่ากับ0แยกตัวประกอบ2วงเล็บเลย นะครับแยกมาเป็น x กับ x 3 กับ 2 เครื่องหมายตรงกลางตามตัวมากเครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบนะครับเพราะตรงนี้เป็นลบ3อันนี้ก็ต้องเป็นบวก2เนาะเพราะเอาข้างหลังคูณกันเนี่ยต้องได้ลบ6หรือวิธีการเช็ควิธีหนึ่งนะครับก็คือเอาใกล้คูณใกล้ลบ3คูณ x เป็นลบ 3x นะครับแล้วก็เอาไกลคูณไกลครับกลายเป็น 2x บวกกันนะครับกลายเป็นลบ x ก็คือตัวที่อยู่ตรงกลางนี่ นะครับ ทีนี้เวลาตอบนะครับก็ตอบเครื่องหมายตรงข้ามกับสิ่งที่อยู่ในวงเล็บ x เท่ากับ3แล้วก็บวกก็เปลี่ยนเป็นลบ2นะครับ3กับลบ2ตอบข้อที่2นะครับ ต่อมานะครับให้เรามาดูข้อที่8นะเหมือนกันเลยนะครับกำลัง2นะครับให้เราย้ายอยู่ทางด้านซ้ายมือให้หมดเลย ให้ x กำลัง2เนี่ยเป็นบวกเสมอนะครับอพยพมา ฝั่งซ้ายมือนะแล้วจับเท่ากับ0จากนั้นนะครับรวมกันตรงนี้กลายเป็นลบ 7x บวก6เท่ากับ0เนี่ยเวลาทำเนี่ยถ้ามี choice เนี่ยน้องอาจจะดู choice ประกอบด้วยก็ได้นะ ใน choice เป็น1กับ6นะครับเป็น x กับ x 6เกิดจาก1กับ6เครื่องหมายตรงกลางตามตัวมาก เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้บวก ลองเช็คดูนะครับใกล้คูณใกล้ลบ x ไกลคูณไกลลบ 6x บวกกันนะครับเป็นลบ 7x อยู่ตรงกลาง แสดงว่าทำถูกแล้วนะทีนี้เวลาเราตอบให้ตอบเครื่องหมายตรงข้าม กับสิ่งที่อยู่ในวงเล็บนะครับก็ตอบ x เท่ากับ1แล้วก็6นั่นเองข้อนี้นะครับตอบข้อที่1นะครับผมทีนี้นะครับเรามาต่อข้อที่9กันเลยนะค่า x จากสมการ 4x กำลัง2เท่ากับ36ตรงกับข้อใดนะครับ จะเห็นว่า4เนี่ยย้ายไปหารได้นะ คูณอยู่ให้เราย้ายไปหารเลขจะน้อยลงงี้เลย นะครับตัดกันเลยกลายเป็น9ทีนี้ดีกรีกำลัง2เนี่ย แต่ไม่มี x ต่อท้ายข้างหลังนะเป็นแค่2ตัวอย่างนี้บางคนก็ถอดรูทเลยหรือบางคนก็ทำแบบวิธีเมื่อกี้คือ ย้ายอยู่ข้างเดียวก่อนแล้วจับฝั่งนี้เท่ากับ0จากนั้นนะครับตรงนี้จะกลายเป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2เราจะมีสูตรว่าหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังนี้ ทำงี้ก็ได้นะดังนั้นข้างหลังเรายังไม่เป็นกำลังสองเลยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น3กำลังสองก่อน จากนั้นแยกตัวประกอบมา2วงเล็บ แยกมาเป็น x ลบ3 x บวก3และ เขียนเครื่องหมายตรงข้ามกับในวงเล็บคือ3กับลบ3ข้อนี้นะครับตอบข้อที่1นั่นเองนะ หรือบางคนเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ย เป็นเลข9เลยนะไม่มีต่อท้ายเหมือนข้อที่ผ่านมาเห็นปะตรงนี้จะมีดีกรี1ด้วย แต่นี้มีดีกรีกำลังสองกับไม่มีตัวแปรเลยนะสำหรับข้อนี้บางคนก็ไปย้ายข้างอย่างเงี้ย เราก็บอกว่ากำลังสองใช่ไหมต้องมี2คำตอบ ตอบงี้ก็ได้นะครับ แต่แนะนำไม่ทำแบบนี้ดีกว่านะต่อยอดไปได้ไกลกว่าอันนี้มีสิทธิ์ถูกบ้างผิดบ้างเพราะเราชอบลืมเป็นบวกลบตรงนี้ด้วย นะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่10นะ ค่า x จากสมการตรงกับข้อใด ลักษณะนี้นะครับอยู่คนละข้างนะแต่ตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งกระจายกำลังสองเข้าไปนะครับให้เราทำแบบนี้นะ ย้าย9มาทางด้านซ้ายมือแล้วจับฝั่งนี้เท่ากับ0จากนั้นเราจะเข้าสู่นี้ได้เห็นไหมครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังนี้นะ ตรงนี้นะครับหลังเนี่ยยังไม่ใช่กำลังสองเลยเปลี่ยนให้เป็น3กำลังสองซะ เพราะ3กำลังสองก็คือ9จากนั้นแยกตัวประกอบนะครับกลายเป็นหน้า ลบหลัง คูณกับหน้า บวกหลังครับจับเท่ากับ0นะอันนี้คือตัวหน้าอันนี้คือตัวหลังเครื่องหมายลบไม่เกี่ยวตามสูตรหน้าลบหลังหน้าบวกหลังกำลังสองไม่เกี่ยวเพราะสูตรมีกำลังสองเห็นไหมครับ เวลาแยกออกมากำลังสองจะหายไปและเครื่องหมายตรงกลางจะไม่เกี่ยวจะเกี่ยวที่สูตรเลยลบกับบวกนี้นะ ตรงนี้รวมกันเป็นลบ7ข้างหลังนั้นรวมกันเป็นลบ1จับเท่ากับ0เวลาตอบนั้นให้ตอบเครื่องหมายตรงข้ามกับในวงเล็บคือตอบ7กับ1ข้อนี้นะครับตอบข้อที่1นั่นเอง นะครับทีนี้นะครับเรามาต่อข้อที่11กันเลยนะครับค่า x จากสมการ x บวก6ทั้งหมดกำลัง2ลบ16เท่ากับ0ตรงกับข้อใดนะครับ ทีนี้เนี่ยตรงนี้จะเป็นหน้ากำลัง2ละ แล้วก็มีลบขั้นกลางเดี๋ยวตรงนี้เราเปลี่ยนให้เป็นหลังกำลัง2นะครับตรงนี้เนี่ยจะเข้าสูตรว่าหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2เท่ากับ หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เป็นหลังกำลัง2ก่อน กลายเป็น4ยกกำลัง2เพราะเป็น16จับเท่ากับ0นะครับจากนั้นเข้าสูตรเลย หน้า ลบหลังอันนี้คือไม่เกี่ยวนะตามสูตรเครื่องหมายนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะสูตรเรามีเครื่องหมายเช่นกันนะ เห็นไหมครับก็เข้าสูตรเลยแล้วก็หน้า บวก หลังเนี่ยจับเท่ากับ0นะครับจากนั้นคิดเลขเลย x บวก2แล้วก็ x บวก10นั่นเอง ข้อนี้นะครับตอบเครื่องหมายตรงข้ามกันในวงเล็บนะก็ตอบเป็นลบ2กับลบ10ตอบข้อที่3นะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่12กันเลยนะ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ย x ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีค่ามากกว่าฝั่งซ้ายมือนะ เพราะว่าฝั่งขวามือเนี่ยจะมีเลข4ข้างหน้าด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็จะกำลังสองไปก็จะกลายเป็น x กำลังสอง นะครับดังนั้นนะครับอย่างที่บอกว่าหน้า x กำลังสองต้องเป็นบวกเสมอ เราจะต้องย้ายฝั่งซ้ายมือนะครับให้ไปอยู่ฝั่งขวามือนั่นเอง นะครับ และเราจะเข้าสูตรเหมือนเดิมเลยนะหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง นะครับ ทีนี้เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยยังไม่ใช่กำลังสองเลยนะเพราะว่าติด4อยู่ เราเปลี่ยนให้เป็น2วงเล็บ x บวก1ทั้งหมด ยกกำลังสองนี้แล้วกันนะครับหลังก็คือ x กำลังสอง คณิตศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวเราจัดรูปในวงเล็บก่อนนะครับก็จะกลายเป็น 2x บวก2วงเล็บยกกำลังสองลบ x กำลังสอง นะครับ ตรงนี้คือตรงหน้า อันนี้คือข้างหลัง ทีนี้นะครับเราก็แยกตัวประกอบเลยกลายเป็น หน้า ลบหลัง คูณกับหน้า บวก หลัง ทีนี้นะครับก็คิดต่อเลยนะ 2x ลบ x เหลือ x เดียวนะครับบวก2อันนี้กลายเป็น 3x บวก2ครับ ทีนี้นะครับหาค่า x นะครับก็คือเครื่องหมายตรงข้ามกับในวงเล็บนะก็จะกลายเป็นลบ2แล้วก็ ลบ2ทีนี้ x ตรงนี้เนี่ยคูณ x อยู่นะครับให้เราย้ายมาเป็นหารอย่างนี้ บวกเป็นลบคูณเป็นหาร นะครับ เครื่องหมายตรงข้ามนะเหมือนการแก้สมการเลยนะครับข้อนี้นะครับก็ตอบข้อที่4นะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่13นะ เหมือนเดิมนะครับหาค่า x นะเราก็ต้องรู้ว่าฝั่งไหนมากกว่ากันตัวเลขหน้า x จะเห็นว่าฝั่งขวามือมากกว่า ดังนั้นนะครับเราจะต้องย้ายทางด้านซ้ายมือ ไปอยู่ทางด้านขวามือซะนะครับตรงนี้นะ ลบ9วงเล็บ x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2ทีนี้นะครับพี่อาจจะ รวมกันเลยนะกลายเป็น4วงเล็บ x ลบ1ทั้งหมด ยกกำลัง2นี้ เพราะว่า4กำลัง2เป็น16นะครับเราต้องจัดให้เป็นหน้ากำลัง2ลบด้วยหลังกำลัง2นะครับ จะได้เข้าสูตรเมื่อกี้นะที่มีสูตรว่าหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2เท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนี้ นะครับตรงนี้เนี่ย เราก็แยกออกมาได้อีกเนาะกลายเป็น หน้า ลบหลัง คูณกับหน้า บวกหลัง อย่างนี้ นะครับ จากนั้นนะครับกระจาย4เข้าไปในวงเล็บเลยกลายเป็น 4x ลบ4กระจายลบ3เข้าไปนะครับกลายเป็นลบ 3x ลบ3กระจาย4เข้าไปนะครับกลายเป็น 4x ลบ4กระจาย3เข้าไปนะครับกลายเป็น 3x บวก3นี้นะ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องหมายลบนะเวลากระจายลบเข้าไปเนี่ยเครื่องหมายข้างในก็จะติดลบตามไปด้วย นะครับตรงนี้เนี่ย ลบกันเลยก็จะกลายเป็น x ลบ4ลบอีก3กลายเป็นลบ7นะครับต่อไปตรงนี้กลายเป็น 7x ครับ ลบ4บวก3กลายเป็นลบ1ทีนี้เวลาเราตอบนะครับก็ตอบเครื่องหมายตรงข้ามกับในวงเล็บนะกลายเป็น7ลบก็เปลี่ยนเป็นบวกคูณก็เปลี่ยนเป็นหาร นะครับข้อนี้นะครับตอบ7กับ1ส่วน7ตอบข้อที่2นะครับทีนี้นะครับเรามาต่อข้อที่14กันเลยนะครับค่า x จากสมการ 7x ลบ3ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ 2x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2ตรงกับข้อใดนะครับ จะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยหน้า x มีค่ามากกว่านะดังนั้นนะครับเราจะต้อง ย้ายข้าง ทางด้านขวามือให้ไปเป็นลบฝั่งนี้นะ จับเท่ากับ0นะครับจากตรงนี้นะครับเราจะเข้าสู่ผลต่างกำลังสองนะโดยมีสูตรว่า หน้า ลบหลัง คูณกับหน้า บวก หลัง จับเท่ากับ0จากนั้นนะครับเราก็เปิดวงเล็บออกเลย 7x ลบ3วงเล็บข้างหลังนี้มีลบอยู่ข้างหน้าเนาะให้เรากระจายลบไปข้างหลังด้วยนะครับกลายเป็นลบ 2x ลบ2นะครับลบเนี่ยจะอยู่หน้าวงเล็บนะ ข้างหลังนะครับเปิดวงเล็บออกเลย 7x ลบ3นะครับเปิดวงเล็บออกนะครับกลายเป็น 2x บวก2เล็บปิดจับเท่ากับ0นะครับจากนั้นนะครับ7ลบ2เหลือ 5x ลบ3ลบ2กลายเป็นลบ5นะครับ ข้างหลังนะ7บวก2กลายเป็น 9x ลบ3บวก2กลายเป็นลบ1จับเท่ากับ0ทีนี้นะครับเวลาเราตอบนั้นก็ตอบเครื่องหมายตรงข้ามในวงเล็บนะลบ5ก็เปลี่ยนเป็น5คูณอยู่เปลี่ยนเป็นหาร ลบเปลี่ยนเป็นบวกคูณเปลี่ยนเป็นหารตัดครับได้1ดังนั้นนะครับ x จึงเท่ากับ1และ1ส่วน9ข้อนี้นะครับก็ตอบเลยข้อที่1ทีนี้นะครับเรามาต่อข้อที่15กันเลยนะถ้า a และ b เป็นคำตอบของสมการแล้ว a บวก b มีค่าเท่ากับข้อใด เหมือนเดิมนะครับจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นหน้ากำลังสองหลังเนี่ยเราจะเป็นหลังกำลังสองได้เพราะมีลบขั้นกลางด้วยนะตามสูตรนี้เลยนะครับ แต่ตัวหน้านั้นนะครับ ยังเป็น3เฉยๆยังไม่ใช่3กำลัง2เลยที่กำลัง2เนี่ยเฉพาะตัว x อย่างเดียวดังนั้นตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นรูท3 x ทั้งหมดยกกำลัง2พอรูท3กำลัง2เนี่ยจะมีค่าเป็น3ส่วน25นั้นเปลี่ยนเป็น5กำลัง2จับเท่ากับ0จากนั้นนะครับเข้าสู่เลยนะหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง จับเท่ากับ0นะครับ เวลาตอบนี้นะครับก็ตอบขึ้นมาตรงข้ามกับในวงเล็บนะลบ5ก็เปลี่ยนเป็น5คูณเปลี่ยนเป็นหาร บวกเปลี่ยนเป็นลบคูณเปลี่ยนเป็นหาร คำตอบนั้นมี2คำตอบคือ a กับ b เอามาบวกกันนะครับสมมุติว่าตรงนี้เป็น a ตรงนี้เป็น b โจทย์บอกว่าให้เอา a บวก b นะครับก็จะกลายเป็น5ส่วนรูท3บวกด้วยลบ5ส่วนรูท3บวกกันนะครับก็จะกลายเป็น0ข้อนี้นะครับก็ตอบข้อที่2ทีนี้นะครับเรามาตอบกันข้อที่16กันเลยนะครับคำตอบของสมการ x กำลัง2ลบ 2x ลบ3เท่ากับ0คือ a และ b แล้วค่าของ ab มีค่าเท่ากับข้อใดนะครับ ตรงนี้นะครับเราอาจจะแยกตัวประกอบได้เลยนะครับแยกออกมาเป็น2วงเล็บครับ เป็น x กับ x 3 กับ1นะครับเครื่องหมายตรงกลางเนี่ยจะตามตัวที่มากกว่านะติดลบ และเครื่องหมายต่างกันนะครับก็จะคูณกันได้ลบอันนี้ก็ต้องเป็นเครื่องหมายบวกนะครับจับเท่ากับ0 x เลยมีค่าเป็น3กับลบ1นะครับจากตรงนี้นะครับคำตอบแรกคือ a นะ คำตอบที่2คือ b นะครับทีนี้นะครับเราก็เอา a คูณ b นะครับหรือกลายเป็น3วงเล็บลบ1ตอบเท่ากับลบ3ตอบข้อที่1ต่อไปนะครับไปดูข้อที่17นะครับ ถ้า a และ b เป็นคำตอบของสมการ p กำลัง2ลบ 8p ลบ20เท่ากับ0แล้ว a บวก b เท่ากับข้อใดนะครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยเราก็แยกเป็น2วงเล็บนะครับเป็น p กับ p ครับทีนี้นะครับเราก็ต้องไปหาตัวเลขเนาะคูณกันได้20บวกกันได้ลบ8นะครับตัวนี้ก็กลายเป็น10กับ2นะครับ เครื่องหมายตรงกลางตามตัวมากนะครับเครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบทีนี้นะครับเราอาจจะเช็ควิธีการเนาะเอาใกล้คูณใกล้ก็ได้นะไปลบ 10p ไกลคูณไกลเนี่ยเป็น 2p นะครับ บวกกันนะครับก็จะกลายเป็นลบ 8p นั่นก็คือตรง กลางนั่นเอง นะครับ ทีนี้นะครับเวลาเราตอบเนาะก็ตอบเครื่องหมายตรงข้ามกับ ในวงเล็บนะครับก็ตอบ p เท่ากับ10กับลบ2นะครับทีนี้คำถามนะครับคำถามเขาถามหา a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะนะครับดังนั้นนะครับ a บวก b จะเท่ากับ10ลบ2เท่ากับ8นะครับผม ข้อนี้นะครับตอบข้อที่4นะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่18ครับ คำตอบของสมการเท่ากับจำนวนใดนะครับ ทีนี้นะครับเราอาจจะคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บเลยนะตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็น 15x ยกกำลัง2บวก 20x นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรากระจาย2เข้าไปนะครับก็จะกลายเป็น 6x แล้วก็บวก8จับเท่ากับ0ทีนี้นะครับตรงนี้นะเป็น 15x กำลัง2บวกด้วย 26x แล้วก็บวกด้วย8จับเท่ากับ0ครับ ทีนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องแยกตัวประกอบออกมาเนาะ นะครับ อาจจะเริ่มแยกยากแล้วแหละถ้าแยกยากเนี่ยนะครับในการแก้สมการกำลังสองเนี่ยเราอาจจะมีสมการที่ชื่อว่า quadratic นะครับโดยมีสูตรว่า x เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ4 a c ส่วนด้วย 2a นะครับทีนี้นะครับ b ก็ใส่เข้ามาตรงข้ามเนาะเป็นลบ26นะครับบวกลบ root 26กำลังสองลบ4 a คือ15 c คือ8นะครับส่วนด้วย 2a คือ15ครับ ทีนี้นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น x เนาะเท่ากับลบ26บวกลบ root นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปคิดเลขนะครับ26กำลัง2เป็นเท่าไหร่ก็คูณกันเลยนะ6 6 36ทด3นะครับ6 2 12เป็น3เป็น15ใส่0ละ1ตัวนะครับ6 2 12ทด1นะครับ2 2 4บวก1เป็น5นะครับบวกกันเลยเป็น6เป็น7เป็น6ตรงนี้นะครับเป็น676นะครับลบกันเลยนะครับ6 8 48 680ส่วน30ครับ ทีนี้นะครับ x จึงเท่ากับลบ26บวกลบ676ลบ480ครับ ลบกันได้6อันนี้เป็น5อันนี้เป็น17 17ลบ8ได้เป็น9นี่นะครับตรงนี้ลบกันได้1ตรงนี้จะกลายเป็นรูท196ส่วนด้วย30นะครับทีนี้นะครับจากตรงนี้นะ x เลยเท่ากับลบ26บวกลบรูททีนี้เนี่ยเจอ square root นะครับอาจจะต้องเปลี่ยน196ให้เป็น14กำลัง2ส่วน30นะครับ x จึงเท่ากับลบ26บวกลบ14ส่วน30ครับ ทีนี้นะครับเราอาจจะต้องแยก x ออกมาเป็น2ตัวนะครับกลายเป็น x เท่ากับลบ26บวก14ส่วน30กับลบ26ลบ14ส่วน30ครับ ทีนี้ x เลยเท่ากับนะครับลบ12ส่วน30กับลบ 40 ส่วน 30 ครับทีนี้นะครับเราอาจจะเอาแม่6หารนะครับ6 2 12 6 5 30นะครับคำตอบแรกคือลบ2ส่วน5นะครับต่อมาครับ0ตัด0นะครับคือลบ4ส่วน3นั่นเองนะครับทีนี้นะครับเราก็เลยได้คำตอบแล้วนะคือลบ2ส่วน5กับลบ4ส่วน3นะครับตอบข้อที่1นั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับเรามาต่อข้อที่19กันเลยนะครับถ้า 9x กำลัง2ลบ 12x บวก4เท่ากับ0แล้ว x ลบ1ส่วน4ทั้งหมดกำลัง2มีค่าเท่ากับข้อใดนะครับเราก็ต้องหาค่า x ออกมาก่อนนะครับว่า x เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องแก้สมการนะครับโดย x เท่ากับนะครับลบ b บวกลบ root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a นะเราจะใช้สูตรนี้นะครับเพราะว่าเราแยกตัวประกอบเองเนี่ยอาจจะยากนะครับให้เราใช้ quadratic อย่างนี้ได้เลยนะครับจะง่ายกว่าจริงๆแล้วสมการกำลังสองเนี่ยเราสามารถใช้สูตรแบบนี้ได้ทุกข้อเลยนะ โดยการต้องย้ายข้างให้ฝั่งขวามือเป็น0ก่อนนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราแทนค่าเลยนะครับ ลบ b ติดลบนะครับลบ12นะครับบวกลบ root ลบ12ทั้งหมดกำลัง2ลบ4นะครับ a คือ9 c เป็น4ส่วนด้วยนะครับ2 a คือหน้า x กำลัง2เนาะคือ9นะครับทีนี้นะครับ x เลยเท่ากับลบลบเป็นบวกนะครับ12นะครับบวกลบรูท144ลบด้วย16คูณ9ก็เป็น144เช่นกันนะครับส่วนด้วย18นะครับ144ลบกันเนาะจะกลายเป็น0หายไปนะครับก็จะกลายเป็น x เท่ากับ12ส่วน18ทีนี้นะครับเราอาจจะเอาแม่6หารนะ6 2 12 6 3 18กลายเป็น2ส่วน3นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ค่า x แล้วนะครับเราจะเอา x ที่ได้เนี่ยไปแทนค่าในวงเล็บตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้มาแทนค่ากันเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นวงเล็บ2ส่วน3ลบด้วย1ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับแต่เนื่องจากว่าส่วนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเราอาจจะต้องคูณ4บนคูณ4ล่างทำให้ส่วนเท่ากันก่อนนะครับอันนี้ก็คูณ3บนคูณ3ล่าง เห็นว่าส่วนเนี่ยจะเป็น12เท่ากันแล้วนะคูณไขว้ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะกลายเป็น8ส่วนด้วย12ลบด้วย3ส่วนด้วย12ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น5ส่วน12ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะกลายเป็น25ส่วนด้วย144นั่นเอง ข้อนี้นะครับต่อข้อที่4ทีนี้นะครับเรามาต่อกันข้อที่20กันนะครับคำตอบของสมการ วงเล็บกำลังสองแล้วก็ลบด้วยวงเล็บกำลังสองเท่ากับ0เท่ากับข้อใด จากตรงนี้เนี่ยเป็นกำลังสอง ทั้งหน้าและหลังนะครับเราอาจจะใช้สูตรนี้นะครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง นะครับทีนี้นะครับแยกออกมาเลยนะกลายเป็นหน้า ลบหลัง คูณกับหน้า บวกหลังนี้ฮะแล้วจับเท่ากับ0นะครับทีนี้นะครับเราอาจจะเปิดวงเล็บออกนะกลายเป็น 2m ลบ3กระจายลบเข้าไปในวงเล็บนะครับกลายเป็นลบ m แล้วก็ลบ2อันนี้ก็กลายเป็น 2m ลบ3นะครับกระจายบวกเข้าไปนะครับกลายเป็นบวก m บวก2จับเท่ากับ0นะครับ 2m ลบ m เหลือ m เดียวนะครับลบ3ลบอีก2กลายเป็นลบ5นั่นเองนะครับข้างหลังนะครับ 2m บวก m กลายเป็น 3m นะครับแล้วก็ลบ1จับเท่ากับ0นะครับ ทีนี้นะครับเราอาจจะ แก้สมการเนาะเวลาตอบก็ตอบเครื่องหมายตรงข้ามกับในวงเล็บนะครับก็ตอบเป็น5กับ ลบก็เปลี่ยนเป็นบวกเนาะคูณก็เปลี่ยนเป็นหาร ข้อนี้นะครับก็เลยตอบข้อที่1นั่นเองนะครับผม